สวัสดีครับผมชื่อภู การเคลื่อนไหวและเสียงของภู ถูกสร้างจากปัญญาประดิษฐ์ วันนี้ภูจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับความสามารถของ Lightx ที่สามารถต่อปีกมังกร และสร้างภาพนอกกรอบได้ ค้นหาคำว่า Lightx จากนั้นให้คลิกที่ Lightx เอ ไอ Image Generator
ยินดีต้อนรับสู่ Lightx สวัสดีค่ะคุณภู วันนี้ Lightx แจกเงินให้ท่านผู้ชม สิบ เหรียญใช้สร้างภาพและปรับปรุงภาพ คุณภูต้องการให้ลินลี่ช่วยอะไรคะ
สวัสดีครับคุณลิลลี่ ภูได้ภาพมังกรมาหนึ่งภาพแต่ปีกมังกรใหญ่ล้นเกินภาพจึงมองไม่เห็น อยากให้คุณลิลลี่ช่วยต่อปีกมังกรให้หน่อยครับ
ได้ค่ะคุณภู Lightx สามารถต่อปีกมังกร และสร้างภาพที่อยู่นอกกรอบได้ คลิกที่ เอ ไอ Expand คลิกเลือกภาพที่อยู่ในอุปกรณ์นี้ คุณภูจะเลือกภาพมังกรตัวไหนคะ
ภูเลือกภาพมังกร จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open
Lightx แจ้งสิทธิประโยชน์ในการซื้อแพ็กเกจ หากยังไม่พร้อมให้คลิกที่ปุ่ม X ภาพมังกรปรากฏแล้ว แต่ปีกของมันใหญ่เกินภาพ ขยายขอบเขตของภาพให้เพียงพอครอบคลุมปีกมังกรที่จะสร้างขึ้นใหม่ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Generate รอสักครู่ Lightx จะใช้เวลาในการขยายภาพประมาณครึ่งนาที Lightx ต่อปีกมังกรให้คุณภูแล้วค่ะ ถ้าคุณภูชอบ สามารถนำกลับบ้านได้โดยคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด Lightx แจ้งว่า ถ้าดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ต้องจ่ายเพิ่ม ถ้าไม่ต้องการจ่ายเพิ่มให้คลิกที่ เจ พี อี จี คลิกที่ เจ พี อี จี จากนั้นคลิกที่ปุ่ม ดาวน์โหลด คลิกที่ Save As ตั้งชื่อไฟล์ จากนั้นคลิกที่ Save Lightx ขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์เว็บโดยการคัดลอกลิงก์ไปเผยแพร่ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม X
ภาพมังกรสยายปีก สวยงามมากครับ
ถ้าคุณภูต้องการขยายรูปอื่น ให้คลิกที่ Open Image
ผู้คลิกเลือกตำแหน่งที่เก็บรูป ภูเลือกรูปเรือดำน้ำ ภูขยายกรอบของรูปภาพ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Generate ภูดาวน์โหลดรูปภาพเก็บไว้ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open Image ภูจะลองนำรูปเรือดำน้ำมาขยายอีกครั้ง ปรับขอบเขตรูปภาพใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Generate Lightx สามารถสร้างสภาพแวดล้อมของเรือดำน้ำได้อย่างน่าอัศจรรย์ สร้างรูปต่อไปโดยคลิกที่ปุ่ม Open Image คลิกเลือกที่เก็บรูปภาพ คลิกเลือกภาพสาวสวยบนชายหาด จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open ภูได้รูปภาพสาวสวยบนชายหาดแล้ว แต่อยากเห็นชายหาดที่กว้างขึ้น ผู้ปรับขยายกรอบของรูปภาพ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Generate เพียงเท่านี้ภูก็ได้เห็นบรรยากาศของชายหาดเพิ่มเติม ท่านผู้ชมสามารถขยายภาพของชายหาดไปได้เรื่อยๆ วันนี้เงินหมดแล้ว ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณ Lightx ที่สร้าง เอ ไอ ดีๆ ให้เราได้ใช้ ขอบคุณลิลลี่ที่ช่วยแนะนำวิธีการใช้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมภูจนจบ คราวหน้าภูจะแนะนำ เอ ไอ ที่สามารถสร้างและปรับปรุงภาพได้อย่างครบเครื่องใน เอ ไอ ตัวเดียว และ เอ ไอ ที่สามารถสร้างภาพเคลื่อนไหวยาวๆได้ ติดตามภูนะครับ ขอบคุณ Pinterest ที่ให้ภาพสาวสวยบนชายหาด ติดตามลิงก์ของเธอได้ที่คำบรรยายใต้คลิปครับ